ก็ต้องขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะโอเคนะวันนี้ก็อยู่ในแบบ Arena:Tower Defense เช่นเคยนะฮะวันนี้เราจะมารีวิวเขาเรียกว่าเป็นเขาเรียกว่ากึ่งๆจะจดหมายลับและกันนะในเกมนี้นะเป็นจดหมายลับนั่นแหละเอาจริงนะเพราะว่าถ้าเกิดคุณเล่นตามปกติเนี่ยมันไม่วันไม่มีวันจะโผล่มาหาคุณแน่นอนนะมันมันมันโผล่มาได้ยากมากเป็นประมาณนี้นะก็จดหมายลับในวันนี้นะฮะก็คือเนี่ยฮะมาตรงเมลนะฮะเป็นจดหมายมาจากเอ่ออลิซ่าเนี่ยก็คือเป็น wizard นะก็ไอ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 ตัวเนี้ยที่มันยืนอยู่เนี่ย โอเคแล้วก็มาเริ่มอ่านกันเลยนะฮะจดหมายนี้นะทำมาเพื่อด่า player ล้วนๆเลยนะฮะก็ คือเขาคือเขาก็ไม่ได้ไม่ได้ด่าตรงนะแต่ว่ามันก็มันก็มันก็ถือถือว่าด่าแหละโอเคแล้วก็ มาเริ่มรีวิวจดหมายกันเลยนะฮะจดหมายนี้ก็ส่งมาแล้วเดี๋ยวผมจะบอกวิธีได้จดหมายนี้ เออหลังจากที่ผมอธิบายจดหมายเสร็จนะเป็นประมาณนี้โอเคแล้วก็มาเริ่มอ่านจดหมายกันเลยนะก็เขาเรียกว่าดูอัตราการชนะและก็อัตราการแพ้ของคุณสิการแพ้ขนาดนี้ในเกมแนว Tower Defense นะฮะมันเป็นเรื่องที่แบบตลกอะคือแบบ <laughs> คือแบบคือแบบมันพูดประมาณว่ามึงจะตายอะไรนักหนาอะไรเป็นประมาณนี้นะแล้วก็ฉันหมายถึงคุณเล่นมานานแล้วนะแต่คุณก็ยังแพ้เหมือนเดิมนะฮะมันอาจจะเจ็บนะแต่ว่ามันคือความจริงนะฮะต้องการเขาเรียกว่าทิปหรือเปล่านะฮะก็คือแบบว่าต้องการคำแนะนำหรือเปล่าก็ให้ใช้เงินแบบฉลาดนะฮะแล้วก็เรียนรู้เกี่ยวกับ wave แต่ละ wave นะฮะแล้วก็คุณก็รู้นะว่าเพราะว่าเรื่องพวกนี้มันเป็นเรื่อง basic นะฮะฉันก็แน่ใจว่าคุณไม่รู้เหมือนกันก็ผมก็ไม่แน่ใจว่าคืออะไรนะก็อาจจะหมายถึงว่าเออนี่คือ basic ซึ่งคุณอาจก็อาจจะไม่รู้ว่าคุณตายขนาดนี้คุณอาจจะโง่โง่ไม่รู้เป็นประมาณนี้แล้วกันนะฮะโอเคแล้วก็ก็แนะนำให้เล่นโหมดแบบว่าง่ายๆนะแบบว่าไปเล่นแบบโหมด baby โหมดทารกอะไรประมาณนี้เนี่ยเป็นการด่านะฮะโอเคแล้วก็ต่อไปนะฮะแต่ฉันก็รู้ว่าคุณจะไม่เป็นเออเขาเรียกว่าขี้แพ้ไปเขาเรียกว่านานๆนะฮะก็ไม่ว่าคุณจะชอบหรือไม่นะฮะคุณก็กำลังช่วยฉันเพื่อเออเขาเรียกว่าต่อต้านวอยนะแบบว่าจัดการพวกซอมบี้ให้นะฮะ โอเคแล้วก็บทอะไรของมันนะเกี่ยวกับเออความสัมพันธ์นู่นนี่นั่นของมันนะฮะก็ก็เรียกว่าประมาณอะไรสักอย่างนะผมว่าไม่ไม่แน่ใจเหมือนกันนะฮะก็สามารถไปแปลกันเองกันได้นะเพราะว่าผมค่อนข้างเจอกาวภาษาอังกฤษมากเลยแต่ว่าเนื้อหาในจดหมายก็คร่าวๆประมาณนี้นะก็คือเป็นการด่า player นะเป็นประมาณนี้ก็แล้วก็ต่อไปนะฮะก็เขาก็ให้เออ shard เรามานะให้ Seed Curse มาเป็นแบบเผื่อจะใช้เป็นประมาณนี้นะแล้วก็กดเคมานะฮะได้ยี่สิบห้า Seed Curse แล้วสำหรับจดหมายนี้แล้วก็คำด่ายาวแปดเมตรนะฮะโอเคแล้วก็มา เป็นประมาณนี้สำหรับจดหมายนะฮะก็นี่ฮะ ก็ชื่อจดหมายก็ตะก็บอกแล้วนะว่ามันจะด่าเรานะก็คือ you need to improve นะก็หมายถึงว่าคุณต้องพัฒนานะแบบว่าต้องพัฒนาการเล่นบ้างนะโอเคเป็นประมาณนี้นะฮะเอาจดหมายการด่าคนเล่นนะฮะโอเคแล้วก็มาเริ่มเล่ากันเลยนะว่าจดหมายนี้วิธีได้คืออะไรนะฮะ ก็คือผมไปเจอในเอ่อกลุ่มนะฮะผมไปเจอในกลุ่ม Facebook มาเมื่อคืนนะฮะแล้วผมก็ลองมาทำแบบว่าหาคำหาวิธีทำดูนะซึ่งวิธีนะฮะคือคุณจะต้องตายครบสองร้อยรอบต่อเนื่องแบบว่าไม่ชนะสักรอบเลยนะแบบว่าเนี่ยคุณต้องเล่นเล่นอะไรก็ได้เนี่ยเล่นเล่นอะไรก็ได้แล้วคุณก็ต้องตายสองร้อยรอบแล้วไม่ชนะเลยสักรอบเป็นประมาณนี้ หลังจากคุณตายมาสองร้อยรอบเนี่ยเออตัวของ wizard ก็จะส่งจดหมายมาให้คุณมาด่าคุณเป็นประมาณนี้นะฮะโอเคแล้วก็เป็นวิธีได้นะก็สรุปนะก็คือ ตายสองร้อยรอบแบบไม่ชนะเลยสักรอบต่อเนื่องกันสองร้อยรอบเป็นประมาณนี้นะฮะโอเคนะเป็นประมาณนี้สำหรับวันนี้แล้วกันนะครับเออการรีวิวจดหมายด่านะแล้วก็เป็นการบอกวิธีเอาจดหมายนี้แล้วก็สามารถเอาไปทำตามกันได้นะก็คือเออเผื่ออยากจะโดนด่านะหรือว่าอยากจะเอาจดหมายด่ามาสะสมนะฮะ ซึ่งถามว่าเวลาผม เวลาผมเออฟาร์มจดหมายเนี่ยตอนที่ผมกำลังจะตายเยอะๆเนี่ยผมตายยังไงนะผมใช้วิธีอะไรตายนะฮะผมเล่นด่านนี้ฮะผมเล่นด่านสี่ทางผมปรับ master นะครับ master ทำให้เลือดฐานเรือหนึ่งปรับ hardcore ทำให้ซอมบี้เดินเร็วขึ้นนะฮะ แล้วก็ไปกันเลยนะฮะ นี่ฮะก็เข้ามานะฮะไม่ต้องเอาตัวอะไรมาทั้งสิ้นฮะหรือจะเอามาก็ได้นะแต่ว่าผมไม่เอานะก็เนี่ย ให้เรามายืนโง่ๆอย่างนี้เลยนะฮะเนี่ยฮะ ก็วิธีฟาร์มจดหมายจดหมายด่านะก็คือให้มายืนอย่างเงี้ย เนี่ยแล้วก็ยืนอย่างเงี้ยจ้องหน้ากันนะฮะ เนี่ยซอมบี้ก็เดินมาแล้วนะไม่ต้องสนมันนะฮะให้ซอมบี้มันเข้าฐานไปเลย โอเคแล้วก็ยืนจ้องหน้าชิวๆโอเคตายนะฮะนี่ฮะเราตายภายในเวลาเพียงแค่แปดวินาทีนะฮะเป็นประมาณนี้ก็คือหลังจากคุณตายเนี่ย กด restart นะฮะ ต้องทำแบบนี้สองร้อยรอบนะคุณถึงจะได้จดหมายด่าเป็นประมาณนี้นะฮะก็เนี่ย <laughs> มันก็สมควรด่าไปเนี่ย <laughs> มายืนแบบนี้แล้วก็กด restart เนี่ยตายแล้วกดรีกดรีกดรีอย่างนี้สองร้อยกว่ารอบนะถึงจะสามารถได้จดหมายด่าได้เป็นประมาณนี้แล้วก็สมควรแล้วแหละที่มันจะส่งจดหมายมานะเป็นประมาณนี้ก็เป็นวิธีฟาร์มจดหมายด่าแล้วก็วันนี้ก็สรุปนะฮะมารีวิวจดหมายด่ามาแปลว่าค่อนข้างนรกให้ฟังนะแล้วก็มาบอกวิธีได้แล้วก็บอกวิธีฟาร์มจดหมายด่าเป็นประมาณนี้นะฮะโอเคเป็นประมาณสวัสดีแล้วกันนะฮะก็ถ้าเกิดคุณอยากได้นะก็โชคดีนะก็ <laughs> คุณคุณต้องค่อนข้างว่างพอสมควรเลยนะถ้าเกิดคุณเออกดแบบว่า perfect นะฮะ การจะตายสองร้อยรอบคุณจะใช้เวลาประมาณยี่สิบกว่านาทีเกือบเกือบครึ่งชั่วโมงนะเป็นประมาณนี้ก็คือคุณต้องมานั่งกด restart เนี่ยประมาณครึ่งชั่วโมงนะถึงจะสามารถเออปลดล็อกจดหมายด่าได้เป็นประมาณนี้แล้วก็ตายครบสองร้อยรอบต่อเนื่องนะฮะ โอเคนั่นก็เป็นประมาณนี้สำหรับวันนี้แล้วกันนะฮะมือถือเกือบหลุดมือโอเคแล้วก็สำหรับเรื่องขอลาไปก่อนนะก็กดไลค์ subscribe คอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะแล้วก็สำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายนะฮะ
ทำเพื่ออะไร